โอ้โห ได้วะล่ะป้า หูหนามันเลี้ยวออกบ่ได้ครับ หูหนามันล้วนออกบ่ได้มันต้องหูนี่ ทางวะฟังคุณทางวะ เราชมหน้างานเทคอนกรีตนะครับผม ที่หาที่กลับรถไม่ได้ มีที่เดียวครับถอยเป็นถอย เดินหน้าไปนู่นแล้วก็ถอยเป็นตัววีเลยครับ ไม่ slope ด้วยครับแคบเลยทางรถไถครับทางรถไถนาครับ อันนี้รถหนักด้วยจะจะเทจะเอาลูกไปเก็บตรงนั้นแล้วก็ แต่พอพอดีออกมาจากทางนี้ครับ ทางนั้นไม่มีที่กลับเต็ม ไปชมกันครับผมว่าผมจะถอยเข้าไปตรงนี้ได้ไหมตัววีครับทางรถไถครับ ทางไปนาครับผมไปแล้ว แม่หนักนะครับ เป็นตะลม ถอยเขาไปได้วะล่ะขึ้นหน่อย โอ้ นี่มันต้องเบียดตรงนี้แหละมันจะมาได้ วันนี้ นี่ยากจริงครับ ต้องพับเยอะๆครับ มันเป็นตัววีด้วยครับมันถอยยาก ต้องพับอีกครับหน้าก็สุดแล้ว แม่หนักซะด้วยสิ โอ้โห ได้วะล่ะป้า หูหนามันเลี้ยวออกบ่ได้ครับ หูหนามันล้วนออกบ่ได้มันต้องหูนี่ ทางวะฟังคุณทางวะ โอ้ยเจอของจริงเจอของจริง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้นั่นพับครับ ยังไม่ล็อกนะ นิดได้นิดหน่อย ค่อยๆตามไปครับค่อยๆตามไป ตามนั้นเป็นตัววีครับผม กู้ได้เฉยครับ ล็อกเลย เดี๋ยวลูกไปเก็บข้างในด้วยครับพอดีมันไม่มีที่เก็บ โอ้โหล้มรถ โอ้ยเหรอรถ ทีเดียวเข้าเลย โอ้โห สุดยอด เข้ามาได้ไงเนี่ย นะครับผม เราจะให้ชมครับ โอ้โหตอนแรกว่าจะเข้าช่องนี้กลัวมันออกไม่พ้น เข้าไปเฉยเลยขอไอ้ตัววีครับ นู่นเลยเข้าป่าเขาดงไปเลย ไปแล้วครับผม กดแม่มาเทต่อตรงนี้เลยงานคอนกรีตครับผม เขาไม่ได้ซื้อนึกว่าแต่จะเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ซื้อ พี่เบียร์ตัวก็ให้เอา โอ้โหไปแล้วครับผม เบอร์สิบสี่ตัวร้าย